สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ พอดีผมจะไปโคราชจะไปซื้อรถนะ ก็ผ่านมาทางนี้ มาเลื่อนโทรศัพท์เจอรถคันนี้ครับ tfr ปี 2537 ก็คันนี้สวยมาก ผมก็เลยขอเจ้าของรถแวะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน มาเดี๋ยวเรามาดูทรงรถกันครับ เนี่ยนะ ล้อแม็กขอบ 18 นะ tfr ตัวนี้พวงมาลัย power สีแดงสวยมาก เดี๋ยวพาเดินดูมันจะแคบๆหน่อยนะครับ รถพี่เขาก็ไม่ได้ล้าง แต่ว่าสีสวยนะ ประมาณนี้ ดูรอบๆคันก่อน ล้อแม็กขอบ 18 นะครับ รัดยาง 225 50 R18 รถโดยรวมถือว่าสวยนะ รถสมบูรณ์มาก tfr ตอนเดียว คันนี้เอกสารพร้อมโอนนะครับ อันนี้เป็นตัวสำเนาเล่ม แต่ว่าเล่มเขียวมีพร้อมโอน ตัวนี้ 90 แรงม้านะ โอเค ประมาณนี้ สีสวยรอบคัน แต่ว่าไม่ได้ล้างเฉยๆ ก็เลยดูหมองๆหน่อย จริงๆจะไปจอดถ่ายอยู่ข้างหน้านะครับ แต่ว่าฝนตกก็เลยได้ถอยเข้ามาเหมือนเดิม ก็อาจจะดูแคบๆไปนิดนึง แต่จริงๆคือรถสวย ครับประมาณนี้ รถสวยดูข้างหน้า เนี่ยครับ ข้างหน้า เนี่ยครับห้องเครื่องก็ประมาณนี้ สวยๆใสๆเลย อันนี้เจ้าของขายเองนะครับผมลืมบอกราคา เขาเปิดราคาไว้ 95,000 บาทนะครับ ก็ถ้าสนใจลองโทรมาสอบถามเจ้าของเขาได้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างคลิปนะ ก็ถ้าเอาไว้ในคลิปเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาขายไปแล้ว ผมจะมาลบเบอร์โทรไม่ได้ ก็เดี๋ยวเอาไว้ใต้คลิปแล้วกัน ถ้าเกิดว่าเขาขายแล้ว ผมก็จะได้ลบเบอร์โทรเขาออกครับ จะได้ไม่โทรมากวนเขาเนี่ยครับ เครื่องยนต์ประมาณนี้ 2,500 90 แรงม้า เครื่องยนต์สวย สภาพแห้งๆเลย ภายในห้องเครื่องประมาณนี้ครับ ถ่ายให้ดูกันแบบละเอียดละเอียด สวยนะ รถสวยมาก อันนี้เขาทำสีมาใหม่ครับ ทำสีรอบคัน เป็น อันนี้น่าจะเป็นแดงแก้วเนาะ สีเดิมเขาก็จะประมาณนี้ อันนี้จะเป็นสีเดิม อันนี้จะเป็นสีทำใหม่ แดงแก้ว เดี๋ยวไปดูภายในกัน รถไม่มีรอยบุบเลยนะ สวยมาก นี่ครับ แผงประตู เสียดายครับ มันมืดๆหน่อย เอาไปจอดข้างนอกก็ไม่ได้ครับ ฝนตก นี่ครับ คอนโซล ประมาณนี้ สวยๆ ฝั่งนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวยเหมือนกัน นะครับ แสงอาจจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ นี่อันนี้คอนโซลสวย สวยเลย ประมาณนี้นะครับ รถสวยมาก ขอดูเลขไมล์หน่อย เลขไมล์400,000ใช่ไหม นะครับ เลขไมล์ ภายในก็จะประมาณนี้ ภายในก็ยังสวยอยู่นะ ถ้าใครสนใจก็ลองแวะเข้ามาดูได้ครับ รถจอดอยู่ ตัวเมืองจังหวัดขอนแก่น นะครับ ภายในข้างหลัง สวยเลย เดี๋ยวมาดูช่วงล่างกันหน่อย ช่วงล่างเชสซี สวยนะ เชสซีสวยมาก ข้างล่างไม่มีสนิมเลยครับ มีแค่ท่อไอเสีย เพราะว่ามันมีความร้อนนะครับ มันก็เลยเกิดสนิมแค่ท่อไอเสีย ที่เหลือก็สวยๆเลย ประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปดูจุดอื่นบ้าง ดูข้างหน้าบ้าง เนี่ย แห้งๆเลยครับ ช่วงล่าง อันนี้คือเดิมๆเลย แม่ ขอทางนี้ ขอดูฝั่งทางนี้บ้าง นะครับ ฝั่งทางนี้ก็สวยเหมือนกัน เพียงแค่ว่ารถไม่ได้ล้างแค่นั้นเองครับ เนี่ยนะ ช่วงล่างสวยมาก ถือว่าสวยนะรถคันนี้ ไม่มีที่ติเลย สีก็สวย ทรงรถก็สวยครับ เนี่ย สีสันสดใสเลย โอเค เดี๋ยวให้เจ้าของรถเขาสตาร์ทให้ดูครับ เลื่อนออกมาข้างนอกดีกว่า สตาร์ททีเดียวติด โอ้โห รถสวยมากครับ ดูเครื่องยนต์กันหน่อย นะครับ เสียงเครื่องยนต์แบบนิ่มๆเลยนะ เสียงเครื่องยนต์นิ่มมาก น้ำไม่ดันครับ น้ำวนดีเลย โอ้ถ้าใครได้ไปครับคันนี้ถือว่าแจ่ม เดี๋ยวพาไปดูรอบคันกันอีกรอบนึงครับ เมื่อกี้ถ่ายไม่ถนัดนะ เนี่ยครับ สวย ทรงรถดีมาก ราคา 95,000 บาทนะครับ ใครสนใจก็โทรมาสอบถามเจ้าของเขาได้ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรเอาไว้ ข้างล่างคลิป คันนี้ได้คอกเลสด้วยนะ คันนี้ไม่มีผุเลย อันนี้จะเป็น ยางอะไหล่ยางอะไหล่มีให้ เสียงเครื่องเพราะมาก คันนี้ควันไม่ขาวนะครับ ดูกระบะหลังหน่อย โอ้ พื้นกระบะสวยๆ นี่ครับ พื้นกระบะ แจ่มๆเลยคันนี้ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าใครสนใจโทรมาสอบถามเจ้าของรถเขาได้ รถสวยมาก ถ้าล้างสีจะแจ่มกว่านี้อีก เสียงเครื่องเพราะมากเลย ฟังเสียงเครื่องกันอีกรอบนึง เสียงเครื่องดีมาก เครื่องเดินเรียบดีครับ นิ่งๆเลย เห็นไหม ไม่มีควันออกนะครับ การรับน้ำมัน โอเคครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวดูทรงกันอีกรอบนึงครับ ทรงรถดีมาก ทรงสวย นี่ถ้าล้างจะสวยแค่ไหนเนี่ย ข้างหน้า ด้านข้างบ้าง ทรงรถแจ่มมาก สีสวย ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรมาสอบถามเจ้าของรถเขาได้ อันนี้ผมแค่พาทุกคนมาดูเฉยๆนะครับ EP นี้ผมขอตัวลาทุกคนไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้เรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ